กวาดใบไม้ไปทำปุ๋ยหมักก่อนนะลูก ช่วยกันไป ชิฟฟ่อนน้องพิมช่วยไหม เดี๋ยววันนี้จอยจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยหมักนะคะ ที่จริงจอยก็ทำไว้แล้วบางส่วนค่ะ แต่คิดว่าวันนี้จะทำเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ปุ๋ยหมักที่จอยทำเนี่ยจะเป็นปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกองนะคะ ก็จะใช้เวลา หกสิบ วันค่ะ ในการทำนะคะ แต่ทีนี้วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จอยจะเอาพวกใบไม้อะไรมาใส่ค่ะ อันดับแรกที่เราต้องมีนะคะ ก็คือเราต้องมีใบไม้แน่นอนเลย ตอนนี้ก็กำลังกวาดอยู่ ที่จริงก็ ก็ ก็มีอยู่บางส่วนนะคะ ไหนๆก็มาแล้วก็กวาดแล้วกันค่ะ นอกจากใบไม้แล้วนะคะ ที่ต้องมีก็คือมูลสัตว์นะคะ เราก็จะใช้มูลวัวนะคะ นี่ก็ไปซื้อมา ก็ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้คือจอยทำไปแล้วได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เวลาเราทำนะคะ ชั้น ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกเศษใบไม้ อาจจะอันนี้ก็เป็นฟางที่ทำจาก อ่า ที่เหลือจากการทำเห็ดฟางค่ะ เราทำเห็ดฟางเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เอา เอาฟางที่ ที่เสร็จแล้วอะมาใส่ได้นะคะ เป็น อ่า พวกใบไม้นี่เราไม่เอากิ่งนะคะ พยายามจะไม่เอากิ่งนะ เพราะว่ากิ่งอะเขา เขาย่อยยากค่ะค่ะ จะเป็นแบบสดหรือแบบแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นไหมว่ามันมีเปลือกไข่ด้วย บางทีจอยก็ใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกไอ้พวกใบไม้พวกอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ชั้นที่สองเราจะใส่มูลวัวเข้าไปค่ะ เดี๋ยวมาใส่มูลวัวนะคะ อัตราส่วนที่จอยใช้เนี่ย คือจริงๆแล้วมันควรจะเป็น อ่า หนึ่งมูลสัตว์ต่อพวกใบไม้สองส่วนนะคะ แต่ว่าจอยไม่ได้ใช้อย่างนั้น จอยก็กะกะเอาค่ะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ เราทำใช้เอง ใส่เข้าไป อันนี้ที่ข้างล่างนี่คือเราทำเป็นชั้นเป็นชั้นไปแล้วนะคะ อ่ะใช่ ชั้นต่อไป ชั้นต่อไปก็จะเป็นใบไม้ ใส่เข้าไป เดี๋ยวไปเอาเพิ่มก่อน ใบไม้ของที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นใบมะม่วงนะคะ เดี๋ยวไปเอาใบก้ามปูก่อน เยอะมาก อันนี้เป็น ใบก้ามปู หรือบ้านเราเรียกใบฉำฉาใช่ไหม หรือต้นจามจุรีอะไรนี่แหละ แล้วก็จอยไปกวาดมาค่ะ เป็นของอ่าต้นไม้ที่อยู่แถวในหมู่บ้านนี่แหละ แล้วจอยไปกวาดมา เห็นบอกแร่ธาตุเยอะนะคะ เดี๋ยวจอยเอาใส่ ต้องเกลี่ยสักหน่อย เวลาเราทำคอกนะ แล้วแต่เลยนะคะ หาวัสดุที่มีเนาะ ของเราจะมีไอ้ไอ้ตัวเนี้ย อะไรนะ ท่อที่เราไว้ทำแปลงผักมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ส่วนตัวนี้เราจะซื้อนะคะ เป็นตะข่ายนะคะ ที่จริงแล้วอ่า เราถ้าทำได้ก็ไม่ต้องกว้างใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ เราทำใหญ่เกินไปนะ อันนี้เราซื้อมาแค่สี่เมตร เมตรละสามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ แต่นอกนอกนั้นอย่างอื่นเราไม่ได้ซื้อละ มีก็มีมูลสัตว์นะคะ ที่ซื้อมูลวัว แล้วก็จะจะรดน้ำนะคะ อันนี้คือได้หนึ่งชั้นละ รดน้ำให้ชุ่มๆหน่อย เพราะถ้าเรารดทีเดียวอ่ะ เราถามว่าเราเอาใส่ทั้งหมดทีเดียวแล้วรดเลยได้ไหม ได้นะ แต่ว่า ความชุ่มชื้นอาจจะไม่ถึง และที่สำคัญนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเราต้องรดน้ำวันละครั้งนะ แล้วก็ใส่มูลวัวต่อ นี่ก็ฟูมาก
เราเอาหมาไปไว้ในบ้านกันไหม
<laughs>
อากาศร้อนนะอยู่ข้างนอกนานไม่ได้
เดี๋ยวจะใส่ใบก้ามปูให้หมด พยายามให้ทั่วๆ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยแล้วกัน ที่บอกว่า หกสิบ วันนี่คือระยะเวลาการหมักนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำไม่เสร็จทำไม่เต็มเนี่ย เราใส่ไปเรื่อยๆใช่ไหม พอมันยุบปุ๊บ เราก็เอาพวกเศษอะไรใส่เข้าไปอีก เราก็ยังไม่นับนะ มันก็ยัง ยังไม่ได้นับนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าโอเคเราทำแบบหมดแล้ว เรา เราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกแล้ว อันนั้นให้นับเป็นวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ถ้ามี อ่า ต้นกล้วยก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ต้นกล้วยจอยตัดเอามาเพื่อทำอาหาร เอาหยวกไปทำอาหารนะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้แหละ อันนี้ยิ่งดีเลยนะ เพราะว่าเขาอมน้ำ จอยว่าเขาย่อยง่ายมากเลย เพราะเราจอยเคยทำค่ะ ใส่ลงไป ทับๆไปข้างบน เพราะว่าใบไม้อ่ะ บางทีเขาอาจจะย่อย มันไม่ค่อยยุ่ยอ่ะ เราเอาไว้ข้างบนเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สี่เนาะ
วันที่สี่
วันที่สี่ ก็ วันที่สี่เมษา ก็เดี๋ยว เมษา พฤษภา มิถุนา วันที่สี่มิถุนายนนะคะ ปุ๋ยตรงนี้จะใช้ได้ละ ต้องแบบเตือนความจำตัวเองนิดนึง เดี๋ยวลืมเหลือรดน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจอยจะรดน้ำ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายละที่จอยทำ แล้วเดี๋ยวจอยจะรดน้ำ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะรดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าถ้า ถ้าเราไม่มีแบบเนี้ย เอ่อ เราสามารถทำแบบเป็นตะกร้าได้ไหม ก็ทำได้นะคะ จอยทำปุ๋ยครั้งแรก ปุ๋ยหมักครั้งแรก จอยทำแบบตะกร้าค่ะ ก็ใช้เวลา หกสิบ วัน แล้วก็รดน้ำ รดน้ำทุกวันนะคะ จน หกสิบ วัน ก็ตอนนี้ปุ๋ยได้แล้ว ครบกำหนดตั้งนานแล้ว แต่ว่ารอให้แห้งอยู่นะคะ ก่อนเอามาใช้ เดี๋ยวจอยพาไปดูค่ะ อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักค่ะ ที่จอยทำ เนี่ย มีแค่นี้เอง หลายคนก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมีแค่นี้ตอนทำนะคะ จอยใช้ทั้งใบไม้อย่างนี้ด้วย เห็นไหม ใบไม้ลูก ทั้งใบไม้แล้วก็ หยวกกล้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นหยวกกล้วยนะคะ ตอนนั้นจอยเอาต้นกล้วยลง คืออย่างนี้นะ ทำเป็นชั้นๆ แล้วก็กองแบบสูงๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วพอสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็เริ่มยุบอะค่ะ ไอ้ปุ๋ยหมักพวกนี้สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มยุบละ แล้วก็ก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือแค่นี้ค่ะ มันจะได้มันจะได้น้อยไปไหม คือมันมันมันไม่พอใช้นะคะ ถามว่าทำในตะกร้าทำได้ไหม แต่จอยว่าไม่น่าจะพอใช้ค่ะ
เราก็ทำลายตะกร้าหน่อย
<laughs> อ่าจริงๆ ถ้าใครมีตะกร้าเก่านะคะ อันนี้เป็นตะกร้าที่จอยสั่งสั่งต้นไม้มาค่ะ แล้วก็เราไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะ เราก็เลยเอามาทำงานสวนค่ะ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรละ เดี๋ยวจะไปทำต่อให้เสร็จไปรดน้ำอะไรให้เสร็จนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย